ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะก็วันนี้ฟังอาจารย์คมเอกเทศแล้วคือเฮ้ยมันใช่เราเลยใช่เราสมัยก่อนเลยแต่ตอนนี้คือเปลี่ยนไปแล้วค่ะเปลี่ยนไปเพราะอะไรก็คือว่าภูเนี่ยเข้ามาเชื่อพระเจ้าครั้งแรกก็คือเป็นโบสถ์ไฟเลย ได้รับการเจิมตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็คือได้รับการขับผีขับสิ่งต่างๆที่ไม่ดีออกจากตัวเราแต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรจนพระเจ้าเนี่ย คือมันหนักมากหนักมากพระเจ้าก็เอาเราออกมาจากสถานที่ที่มันไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีโดยให้เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นก็คือผ่าตัดใหญ่ต้องพักหนึ่งเดือนช่วงนั้นเราก็แสวงหาเอ๊ะจะไปโบสถ์ไหนไปโบสถ์ไหนดีที่มันใกล้บ้านเราแล้วขอเป็นโบสถ์ไฟด้วย จนมาโบสถ์นี้ก็มาได้รับความรู้เพิ่มเติมจากฟังที่อาจารย์คมเอกเทศเรื่องไฟพระวิญญาณเรื่องพระวิญญาณมากขึ้น อาจารย์ก็เทศเราก็ยังฟังเราก็ได้รับการพระเจ้าเจิมไฟพระวิญญาณก็ ทำการกับเราทุกอาทิตย์แต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นจนที่สุดเราก็ต้องยอมกับพระเจ้าเราก็บอกว่าพระเจ้าลูกยอมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคือยอมที่จะให้ไฟพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ยคือมาชำระทุกสิ่งทุกอย่างจุดดำๆจุดด่างอะไรในชีวิตของเราเราอยากที่มันจะเอามันออกไปอยากให้เราเป็นคนที่ใสสะอาดในพระเจ้า ในเมื่อเรายอมพระเจ้าพระเจ้าทำการใหญ่ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะนอกจากพระเจ้าใช้ไฟพระวิญญาณมาล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากเราพระเจ้าก็อวยพรมากขึ้นอวยพรในเรื่องหน้าที่การงานในเรื่องเอ่อชีวิตครอบครัวแล้วก็สุขภาพคือสุขภาพดีขึ้นแล้วไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวที่เราได้รับพระพรพระพรก็ไปถึง ลูก ถึงถึงลูกชายลูกสาวด้วยวันนี้ก็ได้เปลี่ยนใหม่แล้วก็คือเปลี่ยนต่อไปก็จะพยายามที่จะ ทำตามที่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำชีวิตของเราตั้งแต่ตื่นนอนจนเรานอนแล้วก็อยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะคะคือยอมเปิดใจที่จะให้พระเจ้าใช้พระวิญญาณบริสุทธิ์ใช้ไฟที่จะมาชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตเราเถอะค่ะเราจะเก็บมันไว้ทำไมคะมันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยเรายิ่งเก็บเรายิ่งมีความที่ทุกข์ทรมานใจเรา ไม่อยากเป็นอย่างนั้นอีกต่อไปเราอยากจะมีความชื่นชมยินดีอยากจะได้รับพระสิริของพระเจ้าเหมือนกับคำพยานอื่นๆที่หลายๆท่านมาให้คำพยานนะคะครูก็ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับขอบพระคุณนะครับที่มาฟังคำพยานที่ พี่น้องเพิ่งฟังไปนะครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องที่ยังไม่รู้จักพระเยซูนะครับให้ มอบชีวิตให้แก่พระเจ้านะครับพระเจ้ารักท่านพระเจ้าทรงส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อปลดปล่อยท่านออกจากความบาปความยากจน คำสาปแช่งและสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงพระองค์สามารถทำการอัศจรรย์ในชีวิตของพี่น้องได้ อยากมาเป็นลูกของพระเจ้าก็ง่ายมากนะครับเชื่อในใจและประกาศด้วยปากว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและกลับเป็นขึ้นมาจากความตายถ้าพี่น้องอยากมาเป็นลูกของพระเจ้ามาเป็นคริสเตียนนะครับอธิษฐานว่าตามผมผมจะนำอธิษฐานทีละประโยคนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของลูก พระองค์ส่งพระเยซู มาสิ้นพระชน เพื่อไถ่บาปให้แก่ลูก ขอบพระคุณพระเยซู ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ลูกขอกลับใจจากความบาป และเดินตามพระองค์ ลูกเชื่อว่า ชื่อของลูก อยู่ในหนังสือแห่งชีวิต ในสวรรค์แล้ว ขอบคุณพระเยซู ที่ไถ่บาปลูก และประทานพระพรให้ลูก ในนามพระเยซู เอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยครับ อย่าลืมอ่านพระคัมภีร์ อธิษฐานคุยกับพระเจ้าและหาคริสตจักรที่สอนพระคัมภีร์จริงใจและต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ